คุณอนุทินได้ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้ กัญชาเป็นพืชสมุนไพรควบคุมครับ หลักๆก็คือ ให้ผู้ที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป นะถึงจะใช้กัญชาได้ แล้วก็ นี่ เด็กนักเรียนเยาวชน ใช้ไม่ได้ เว้นแต่ มีใบรับรองแพทย์ให้แพทย์อนุญาต นะฮะ แล้วก็ ห้ามใช้ห้ามสูบห้ามเสพในที่สาธารณะนะครับ ไม่ได้นะ เออ ที่สาธารณะไม่ได้แล้วทีนี้ แล้วก็ ผู้ที่จะใช้ได้นี่ก็เป็นผู้ที่มีใบอนุญาตต่างๆโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการเกี่ยวกับวงการแพทย์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนประยุกต์แพทย์ แผนพื้นบ้านอะไรเนี่ยใช้ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สามแล้วนะครับที่ออกมา เพื่อควบคุมการใช้กัญชากัญชงเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ การนำกัญชาไปใช้ประกอบอาหารปรุงอาหาร แล้วก็มีเรื่องที่ประกาศให้กลิ่น หรือควันของกัญชาเนี่ย เป็นเหตุรำคาญ